คือแบบ จี เอ็ม บอกว่าขายหมูเหอะผมผมขอร้องอะขายหมูอะครับเพราะว่าเงินมันไหลมาที่พี่คนเดียวเลยอะคนอื่นมันจะไม่มีกินเอาไง เย็นหูเฮ้ยมังกรโผล่ออกมาเฮ้ยโคตรเท่ เฮ้ย เชี่ย โคตรเวอร์อะ เอ้ย สาเหตุที่พี่หายไปจากเกมหมูที่ไม่ cast ให้น้องๆดูเนี่ยเพราะว่าตอนนี้พี่โดน จี เอ็ม นะครับสั่งให้พี่เนี่ยขายหมูทั้งหมดนะครับแล้วถามว่าเอ้ยมันใช่เหรอพี่ทำไม จี เอ็ม ต้องทำกับพี่แบบนี้พี่มีคำตอบน้องดูเงินพี่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านอ่ะคือแบบ จี เอ็ม บอกว่าขายหมูเหอะผมผมขอร้องอะขายหมูอะครับเพราะว่าเงินมันไหลมาที่พี่คนเดียวเลยอะคนอื่นมันจะไม่มีกินเอาไงมันอยู่ที่พี่พันกว่าล้านเลยคิดดูดิ หมูพี่มันหล่อเกินนะครับคนมันก็จ้องที่จะผสมพันธุ์หมูของพี่ ทำไมพี่มีเงินเยอะขนาดนี้อะครับ เฮ้ยไอหมูเวนนี่ก็ปล่อยไฟฟ้าไม่หยุดเลยเนาะเสียงดังว่ะ
Con lengkơ.
และแน่นอนวันนี้มีอ่าหมูมังกรมาใหม่แน่นอนว่าสายเติมก็สามารถเติมได้นะครับและก็สายฟรีก็สามารถมีได้เหมือนกันนะสำหรับลูกมังกรนะครับถ้าถามว่าลูกมังกรไปทำอะไรเลยพี่แน่นอนครับมันมีกิจกรรมนะครับเวลาเรามีลูกมังกรแล้วลูกมังกรออกไข่ดราก้อนบอลมาครบทุกลูกเนี่ยเราสามารถแลกแบบเนี่ยดูดิอันนี้อันนี้คือสายฟรีนะครับสามารถผสมพันธุ์ธรรมดาได้เพื่อได้ลูกไดโนเสาร์แล้วก็มาแลกไดโนเสาร์อีกทีหนึงนะครับดูดิ เชี่ยโคตรเท่อะหมูเทพเจ้ามังกรโคตรเฟี้ยวมีสองแบบให้เลือกนะครับมีแบบนี้กับแบบนี้นะครับมันก็สวยทั้งสองแบบนะแต่โดยรวมแล้วพี่ว่าพี่ ไอตัวเนี้ยด้านข้างสวยเว้ยแต่ตัวเนี้ยด้านข้างไม่ก็สวยแต่ข้างหน้าโคตรดุดิดูหน้ามันดิเหมือนแบบเหมือนปลาดุกจะชนเขื่อนอะที่โคตรโคตรดุอะโคตรดุดันอะ และแน่นอนพอดีพี่ไม่ใช่สายฟรีอะครับการที่พี่จะต้องมาผสมพันธุ์หมูแบบมีเงินแบบพันกว่าล้านแล้วต้องมานั่ง ผสมหมูขายหมูมันเสียเวลาพี่นะครับเออโอเคเอาเป็นว่าวันนี้เรามาขายหมูก่อนละกันเพราะว่านั่นแหละครับพี่โดน จี เอ็ม บังคับให้ขายหมูอะ มีแต่หมูแดงๆนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับวันนี้พี่จะซื้อหมูมังกรตัวเล็กนะครับมาสะสมไว้ทั้งฟาร์มเลยนะเพื่อที่จะให้มันออกลูกดราก้อนบอลแล้วไปแลกอ่าเทพเจ้าหมูเทพเจ้ามังกรอีกทีนึงนะครับโอเคลาก่อนนะเพื่อน bye bye เสียดายเสียไปหลายเพชรเลยเนี่ยกว่าจะได้มาแต่ตัวน่ะ ลาก่อนลูกทุกคนสังเกตน้ำหนักหมูผมดิน้ำหนักสิบสี่กิโลคือกูไม่ได้ขี้เกียจให้อาหารด้วยแต่คือพี่รับเพื่อนทุกคนเลยนะครับใครที่ add มาคือพี่รับหมดทุกคนข้อเสียก็คือกูโดนวางยาทุกวันนะไม่ว่ากูจะให้อาหารหมูแดงอะไรก็โดนโดนจนแบบบางทีแม่งเหลือหกกิโลอ่ะเออคือแบบปล่อยแม่งแล้วกันเพราะว่าผมไม่ได้เลี้ยงเพื่อจะเอาไปแปรรูปอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคนผสมพันธุ์มันก็เยอะอยู่แล้วนะครับดูดีเงินอ่ะคือผมไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยคือคนมันผสมพันธุ์เรื่อยๆจน จี เอ็ม สั่งไอ้ลบหมูอ่ะคือกูรวยเกินอ่ะเงินมันไม่อยู่ที่พี่เยอะเกินไงเข้าใจป่ะเงินมันไม่หมุนเวียนอ่ะพี่ก็เลยต้องขายหมูนะครับตามที่ จี เอ็ม สั่งนะครับ ไหนๆก็จะขายละ ส่งให้สาวสักตัวสองตัวละกันไป ฮะส่งได้หกตัวเลยเหรอเดี๋ยวนี้เฮ้ยส่งได้โคตรเยอะอะปรับใหม่แล้วเหรอปกติมันส่งได้สี่ตัวเองนะแต่ก่อนอะ วันนี้ปรับใหม่แล้วว่ะเปิดแล้วแล้วที่กูกดขายไปดิเพื่ออะไร กูแทนที่จะเอามาแจกคนดู เอฟ ซี ทางบ้านกูกดขายกูนี่มันโง่จริงเนาะเอขออภัยแล้วกันเนาะแม่งเอ้ยไม่รู้ครับ กูไม่รู้มันปรับใหม่ โอ้ส่งได้แบบไม่จำกัดอะคิดเอาส่งแบบไม่จำกัดอะโอเคตอนนี้เราก็อยู่เหลือแค่หมูที่สำคัญนะครับก็จะเป็นหมูที่แรอันนี้ตัวแรกคือไม่สามารถหาได้นะครับเพราะกิจกรรมปิดไปแล้วแล้วก็เป็นแม่พันธุ์ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วอันนี้ก็เป็นหมูวิเศษเหมือนกันกิจกรรมปิดไปแล้วก็ไม่หมูแร่เลยหาไม่ได้แล้วส่วนตัวท้ายนี้ก็เป็นนั่นแหละครับหมูตัวละสามพันแล้วโอเคช่างมันเราจะมาทำให้ฟาร์มของพี่เนี่ยมีแต่ลูกมังกรอ่ะโคตรเท่บอกเลยอันนี้พี่ก็เติมมาแล้วนะครับพี่ซื้อมังกรมายี่สิบตัวนั่นเองนะครับทุกคนรับเลยแล้วกันเนาะนี่เป็นลูกมังกรแบบนี้เลยนะครับ ปั๊บเฮ้ยจะโดนขโมยปะวะมันไม่หิวใช่ไหม โอ้เต็มฟาร์มอะครับคิดเอาภายในไม่กี่วิอะคนอื่นต้องหาเป็นวันหรือเปล่าอะแต่พี่คือแบบ พลังมันนี่อะครับดีดนิ้วคือมาดูดีเต็มเลยอะผมว่าผมน่าจะต้องเร่งโตทุกตัวนะไม่งั้นกูโดนขโมยแน่นอนนะครับ โอ้เดี๋ยวนี้สามารถซื้อได้ทีละสิบอะไรนะแต่ก่อนเรากดทีละครั้งอะ โคตรเมื่อยมือเดี๋ยวนี้อัปเดตเยอะมากนะครับสำหรับเกมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูนะครับ มีอะไรใหม่ๆเยอะมากนะที่ผมสังเกตอะเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะคือเขามีอัปเดตให้เรื่อยๆเลยครับช่วงนี้ เราต้องรีบเร่งโตก่อนเดี๋ยวโดนขโมยหมู ตัวสุดท้ายแล้วโอ้โหกดกว่าจะหมดโคตรเยอะเปี้ยง แล้วมันจะปล่อยลูกดราก้อนบอลไหมกูเก็บตอนไหนวะเนี่ยแล้วอย่าบอกนะว่าถ้าเป็นเพื่อนแล้วสามารถมาเก็บดราก้อนบอลของกูได้แล้วกูจะได้ตอนไหนครับอันนี้คือกูต้องเฝ้าทั้งคืนเลยใช่ไหมกว่าจะได้แต่ละดราก้อนบอลเนี่ยมันจะได้ยังไงวะต้องน่าจะต้องรอมันอยู่นะครับแต่ผมกลัวมากเลยอะถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับกูว่านะครับมึงอยากเข้ามาฟาร์มกูสักพักได้ไหมเข้ามาให้อาหารแต่ ไอ้กูอยากรู้ว่ามันได้ปะวะมันน่าจะเก็บของเพื่อนได้นะเว้ยโอ้ใช่เอาว่าใครเร็วใครได้แล้วกันถ้าคิดว่าเร็วกว่าพี่ก็เข้ามาก็สามารถโหลดเกมและ add เพื่อนมาได้เลยนะครับนี่ดูดิพี่รับให้ดูสดเลยคน add พี่มาเยอะมากอ่ะแล้วมีแต่คนดังๆอ่ะมีแต่คนแบบเวลเยอะอ่ะมีแต่คนแบบแบบเทพๆอ่ะเออพี่รับให้หมดเลย อ่ะฮะโอเค นี่ครับรับรัวๆเลยกูว่ากูไม่น่าจะได้อะไข่มังกรอ่ะแต่ อัปเดตมารอบนี้มีปุ่มลบเพื่อนทั้งหมดนะครับใครขโมยไข่มังกรของกูอ่ะมึงจำใส่สมองไว้นะเว้ย กูจะลบเพื่อนทั้งหมด ไม่งั้นกูคงไม่ได้หรอกมังกรเทพอะไรนั่นน่ะกูคงจะได้แค่ลูกมังกรอ่ะตอนเนี้ยใครมาแย่งไข่กูนะกูลบเพื่อนหมดเลยจริงๆลบทั้งหมดอ่ะไม่สนอ่ะเพราะฉะนั้นน้องๆเข้ามาอย่าอย่ามาไอ้นี่อย่างอย่ามาขโมยนะครับ ขอร้องเลย มาช่วยเลี้ยงได้ครับแต่อย่าขโมยนะครับบอลกูกูไหว้เหอะกูขอ ดูดิครับ เวลหนึ่งผู้เล่นใหม่พี่ก็รับอ่ะ ป้าบคือรับทุกคนน่ะรับทุกคนน่ะจนแบบน้ำหนักมุงน้ำหมูพี่ไม่ขึ้นแล้วอะ แต่ข้อดีของเพื่อนเยอะนะครับก็คือคนจะผสมพันธุ์กับเราค่อนข้างเยอะนะครับดูดิผมไม่ได้อันนี้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แปรรูปเลยนะเว้ยเงินพันสองร้อยล้านอะ แบบใช้ไม่หมดอะครูบอกเลยใช้ยังไงก็ไม่หมดแล้วก็มีอัปเดตนะครับสามารถปลดล็อกอ่าได้หลายฟาร์มนะครับมีเพิ่มมาถึงสี่ฟาร์มเลยนะครับอันนี้แต่ผมยังไม่รู้นะว่าต้องทำยังไงเพราะวันนี้ภารกิจของผมก็คือ มาเอาหมูตัวนี้ ส่วนเหลือในการแรกนะครับเราก็ต้องมีอ่ามังกรตัวเล็กสามตัวนะครับแล้วก็บวกกับดราก้อนบอลนะครับหนึ่ง สอง สามเฮ้ยแล้วมันมันต้องต้องแล้วแต่จุดด้วยใช่ไหมแบบอันนี้หนึ่งจุดสองจุดเหมือนสะสมเฮ้ยเหมือนสะสมดราก้อนบอลน่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดลูกนะครับเพื่อแลกเป็นหนึ่งตัวผมอยากเห็นคนที่มีอยู่ว่ามันเป็นยังไงวะเอ่ออันดับแรกแล้วกัน อันดับหนึ่งน่าน่าจะมีนะอันดับหนึ่งอ่ะน่าจะมีนะ น่าจะมีมังกรไอ้นี่ให้ผมดูนะของผมมีมังกรแบบขนาดนี้น่าจะใช้เวลาไม่เกิน สองสาม วันน่าจะน่าจะสะสมจนครบนะครับเพราะมังกรพี่เยอะเกินอ่ะเฮ้ยโอ้ไม่มีสองตัวเลยเหรอเวอร์ไปเปล่าเฮ้ยอย่างเท่แล้วบินอ้าวแล้วบินนะแล้วเป็นเป็นหมูที่บินอ่ะบินตลอดตีนไม่แตะพื้นอ่ะคือความเหนือแค่ไหนอะดูดิชื่อโคตรเท่เลยโอ้ตัวนี้ก็สวยเหี้ยโคตรเท่อะมันมีเอฟเฟกต์อะไรมันปล่อยเอฟเฟกต์อะไรวะรอรอเอฟเฟกต์เราดูเอฟเฟกต์ เย็นหูเฮ้ยมังกรโผล่ออกมาเหี้ยโคตรเท่ เฮ้ย เชี่ย โคตรเวอร์อะคือถ้าพี่มีมังกรแบบนี้คือสาวๆน่าจะหลงพี่น่าดูเลยอะถ้าใครมีข้อมูลนะครับว่าใช้เวลานานไหมกว่าจะเก็บได้นะเพราะพี่ไม่รู้กูโง่หรือเปล่าเนี่ยกูซื้อมายี่สิบตัวไม่รู้กูจะรีบไปไหนบางคนอาจจะแบบมีแค่สองตัวก็สามารถมีได้แล้วไงแต่คือกูไม่รู้ไงกูอยากได้เร็วที่สุดอยากได้วันนี้คืนนี้เดี๋ยวนี้อ่ะแต่ไข่มันไม่ออกสักทีดูดิมันไม่จะออกเมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ยถ้าใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับอ่าหมูมังกรน้อยยี่สิบตัวนะครับภารกิจหลักๆก็คือนั่นแหละเอาไปแลกไอ้มังกรตัวใหญ่นั่นแหละครับ ถ้าใครมีความรู้ว่ามันใช้เวลากี่วันหรือนานแค่ไหนก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยแต่ถ้ามีคนที่มาเมนต์แบบว่าผมใช้แค่สามตัวเองพี่ผมก็ได้แล้วไม่ต้องซื้อแบบพี่เลยก็อย่าตอกย้ำกันนะครับอันนี้พี่แบบอยากได้เกินจนมือไม้สั่นแบบหน้ามือตามัวเติมไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับพี่ก็หมดไปประมาณ สองพัน กว่าบาทเลยนะครับสำหรับมังกร ไอ้มังกรตัวน้อยเนี่ยยี่สิบกว่าตัวเนี่ยก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะครับถ้าใครอยากเล่นอยากเลี้ยงหมูเพื่อนๆอยากมาช่วยพี่เลี้ยงหมูก็โหลดมาได้นะครับลิงก์ด้านล่างแอดเพื่อนพี่มาด้วยนะครับพี่ก็จะเอาลิงก์ไอดีไว้ด้านล่างเหมือนกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye
และนี่กูชักนม skill กูมาตรฐานกูทำมึงหนาวเลยว่าชักนม step กูอยากจะหามึงไม่ต้องถามเลยว่าชักนมกูเก็บพวกมึงไปสามเลยเพื่อนมาหามเลยว่าชักนมรอบๆมีแต่สาวๆที่เข้ามาหากูว่าชักนม skill กูมาตร